วันนี้นะครับเรียนรู้สีกับน้องภูมินะครับ สีที่จะให้น้องภูมิไปยืนนะครับ สีเขียวครับ เอ๊ะอันไหนดีอันไหนดีฮึบ อึ๊บนี่ครับ โอเค ต่อไปนะครับสีส้มครับ สีส้มสีส้มสีส้มครับสีส้ม อันต่อไปนะครับ สี แดงครับ เอ๊ะมีสองอันเอาอันใกล้ๆดีกว่าครับโอ้โห โอเคหลุดนะครับต่อไปสี ม่วงครับ ม่วงม่วงม่วง สีม่วงถูกต้องไหมยืนตรงครับสีเหลืองครับ สีเหลืองครับอันไหนเอ่ย เอ๊ะงงสีเหลืองครับตอนนี้งงครับ สีเหลืองเอ๊ะ อันไหนครับ เอ๊ะ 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 ไม่รู้สีเหลืองอันไหนอ้าวไปอยู่ตรงสีเหลืองถูกต้องครับโอ้ นะครับ น้องภูมิครับแข่งกับลุงเติ้ลนะครับ เอาละครับให้น้องภูมินะครับไปอยู่ที่สีแดงครับ เร็วครับ น้องภูมิสีแดงครับ
สีแดงอยู่ไหน
อันนั้นของน้องภูมิมันสีเขียวแล้วลูก สีแดงอยู่ตรงไหนน้องภูมิ โอเคต่อไปนะครับให้น้องภูมิไปอยู่ตรงสีเขียวนะครับ สีเขียวครับใครไปก่อนครับโอ้ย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  ต่อไปครับสีฟ้าครับ สีฟ้าครับน้องภูมิครับสีฟ้าครับน้องภูมิ เร็วครับ เร็วครับเร็วครับโอ้ยโอ้โหสูสีมากนะครับตอนนี้นะครับ สีม่วงครับสีม่วงสีม่วงครับสีม่วงครับ เอ้ย โอเคสีสุดท้ายแล้วนะ สุดท้ายนะครับสี ส้มสีส้มแล้วครับ สีส้มครับโอ้ย โอเคครับเดี๋ยวให้น้องภูมิปิดคลิปเลยครับคลิปนี้นะครับ
หาแจงด้วยนะ
แล้วเจอกันใหม่ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ก็บ๊ายบาย
โอเค